สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันในคลิปวิดีโอคลิปที่สองนะคะสำหรับเรื่องประโยชน์ของการใช้เซลล์ไฟฟ้าเคมีนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอคลิปที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ตะกั่วนะคะ หรือเราเรียกทั่วๆกันไปว่าหม้อแบตค่ะ จากภาพนะคะก็คือเนี่ยค่ะก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราพบเห็นก็คือใช้กับรถยนต์ต่างๆนะคะ หรือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งให้พลังงานค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทราบจากแบตเตอรี่ตะกั่วนะคะ ก็คือองค์ประกอบต่างๆ ที่ขั้วแอโนด ที่ขั้วแคโทด แล้วก็อิเล็กโทรไลต์ที่ใช้คืออะไรนะคะสำหรับ แบตเตอรี่ตะกั่วนะคะ ที่ขั้วแอโนดก็จะใช้แผ่นตะกั่ว หรือสัญลักษณ์ธาตุก็คือ พี บี นะคะ ที่ขั้วแคโทดจะเป็นแผ่นตะกั่วที่เคลือบด้วยเลดโฟออกไซด์นะคะ ส่วนสารละลายกรดซัลฟิวริกก็จะใช้เป็นอิเล็กโทรไลต์นะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบต่างๆของมันกันนะคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ ไล่จากข้างล่างขึ้นไปเลยนะคะ บริเวณข้างล่างนะคะ บริเวณนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ อันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นในส่วนของอิเล็กโทรไลต์ นะคะ อิเล็กโทรไลต์ ซึ่งอิเล็กโทรไลต์นี้นะคะ ก็จะใช้เป็นกรดซัลฟิวริกค่ะ นะคะ เป็นกรดซัลฟิวริก ต่อไปนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ ตรงนี้นะคะ แผ่นที่เห็นนะคะ นี่คือแผ่นตะกั่วนะคะ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นแผ่นตะกั่วที่เคลือบด้วยเลดโฟออกไซด์ นะคะ และถัดมาสีดำๆตรงนี้ก็คือเป็นที่กั้นของเซลล์นะคะ ที่ที่กั้นเซลล์ คือแบตเตอรี่ที่นักเรียนเห็นเนี่ยค่ะ มันจะประกอบไปด้วยทั้งหมดเนี่ยนะคะหกเซลล์ด้วยกันต่อเป็นอนุกรมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในส่วนของตรงนั้นนะคะ ต่อมาขั้วสีขาวๆที่นักเรียนเห็นตรงนี้เป็นขั้ว แอโนดนะคะ ซึ่งขั้วแอโนดก็คือเป็นแผ่นตะกั่วนั่นเอง นะคะแล้วก็ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นขั้วแคโทด ซึ่งขั้วแคโทดก็คือแผ่น ตะกั่วที่เคลือบด้วยตะกั่วโฟออกไซด์นะคะ แล้วก็ ข้างนอกข้างบนนี้นะคะ ก็คือเป็นวัสดุป้องกัน วัสดุป้องกัน สักครู่หนึ่งนะคะ เป็น วัสดุ ป้องกัน กระแทก อ่ะรู้จักส่วนประกอบกันคร่าวๆแล้วนะคะ ทีนี้นะคะต่อไปเราไปดูปฏิกิริยากันนะคะ ว่าในเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วเนี่ยมีปฏิกิริยาอะไรกันบ้าง ครูแยก แบตเตอรี่แบบตะกั่วออกมาเพราะว่ามันมีรายละเอียดของปฏิกิริยาที่ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาในการอธิบายเยอะนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะเห็นสไลด์นี้แล้วโอ้โหดูอะไรเต็มไปหมดเลยอย่าเพิ่งตกใจนะคะค่อยๆดูดูไปพร้อมๆกันนะคะไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนนะคะเริ่มจากดูหัวข้อมานะคะ ในเซลล์แบตเตอรี่แบบตะกั่วเนี่ยค่ะมันจะมีขั้นตอนในการใช้งานอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามขั้นตอนขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนการประจุไฟครั้งแรก อ่ะ เป็นการชาร์จครั้งแรกอะค่ะพอชาร์จเสร็จคราวนี้ขั้นที่สองจะเป็นขั้นจ่ายไฟหรือขั้นเอาไปใช้ พอใช้ไปปั๊บแบตหมดก็เอามาชาร์จครั้งต่อไปดังนั้นก็จะประกอบไปด้วยสามขั้นนะคะก็คือประจุไฟครั้งแรกจ่ายไฟแล้วก็ประจุไฟครั้งต่อไปนะคะสไลด์นี้เป็นการอธิบายถึงการประจุไฟครั้งแรกค่ะการประจุไฟครั้งแรกหมายความว่าอะไรประจุเข้าไปแปลว่าเราชาร์จไฟเข้าไปถูกไหมคะแสดงว่าเราใช้พลังงานไฟฟ้าเข้าไปในเซลล์ ใช้พลังงานไฟฟ้าเข้าไปในเซลล์เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาเคมี ดังนั้นเซลล์ประเภทนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติก เซลล์อิเล็กโทรไลติก แต่ถ้าเกิดปฏิกิริยาแล้วทำให้ได้พลังงานไฟฟ้าออกมาอันนี้เรียกกัลวานิกนะคะแต่ขั้นตอนนี้ค่ะเป็นการประจุไฟครั้งแรก แสดงว่าเราเนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้าเข้าไปเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาดังนั้นชนิดเซลล์จะเป็นชนิดเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะคะ อ่ะทีนี้ในเซลล์เนี่ยค่ะก็จะแยกเป็นขั้วแอโนดแล้วก็ขั้วแคโทดเดี๋ยวเรามาดูที่ขั้วแอโนดก่อนนะคะค่อยๆดูนะคะ อ่ะ ที่ขั้วแอโนดเนี่ยค่ะมันจะมีปฏิกิริยาที่อาจจะเกิดขึ้นสองปฏิกิริยาด้วยกันก็คือปฏิกิริยานี้นะคะแล้วก็ปฏิกิริยานี้นะคะปฏิกิริยาข้างบนนะคะเป็นการปฏิกิริยาของน้ำนะคะและปฏิกิริยาที่สองเนี่ยเป็นปฏิกิริยาของซัลเฟตนะคะซึ่งสองอันนี้ค่ะเราจะมาดูว่าที่ขั้วแอโนดจะเกิดปฏิกิริยาใดกันแน่ สิ่งที่พวกเราจะต้องคิดตามก็คือขั้วแอโนดนะคะการเป็นขั้วแอโนดนั้นแปลว่ามันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นการให้อิเล็กตรอน เมื่อให้อิเล็กตรอนสารที่จะให้อิเล็กตรอนเนี่ยนะคะก็ต้องมีค่า อี ศูนย์ ที่ น้อย นะคะต้องค่า อี ศูนย์ น้อยมันถึงจะให้อิเล็กตรอน ดังนั้นถ้าเทียบกันระหว่างสองปฏิกิริยานี้ ค่ะ อี ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งจุดสองสาม โวลต์ ปฏิกิริยาของน้ำค่ะ มีค่า อี ศูนย์ ต่ำกว่า ดังนั้นเมื่อค่า อี ศูนย์ ต่ำกว่า มันจึงทำหน้าที่ในการให้อิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งปฏิกิริยาการให้อิเล็กตรอนค่ะ ดังสมการนี้นะคะ ที่ครูดอกจันไว้นี่นะคะ ก็คือน้ำให้อิเล็กตรอน น้ำให้อิเล็กตรอน ให้แล้วจะได้แก๊สออกซิเจน นะคะ มีแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือ เมื่อแก๊สออกซิเจนนะคะ เกิดขึ้นแล้ว มันจะไปทำปฏิกิริยากับแผ่นตะกั่วค่ะ ซึ่งเป็นขั้วไฟฟ้าอยู่ค่ะ ทำให้ได้สารชนิดใหม่ก็คือเลดโฟร์ออกไซด์นะคะ ซึ่งมีลักษณะสีดำๆเนี่ยค่ะ ที่ครูกำลังไฮไลท์สีเหลืองๆไว้เนี่ยนะคะ เลดโฟร์ออกไซด์นะคะ เอามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มต้นปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดเป็นการให้อิเล็กตรอน สารที่จะให้อิเล็กตรอนต้องมีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่า ซึ่งน้ำก็คือตัวที่ให้อิเล็กตรอน เมื่อให้อิเล็กตรอนแล้วก็จะได้ปฏิกิริยานี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้น แก๊สออกซิเจนทำปฏิกิริยาต่อไปทำปฏิกิริยากับแผ่นตะกั่วทำให้ได้สารสีดำๆนะคะ หรือเลดโฟร์ออกไซด์ขึ้น ดังนั้นที่ขั้วไฟฟ้าที่ขั้วแอโนดค่ะนะคะ นี่นะคะ ที่ขั้วแอโนดที่ภาพมองมาทางด้านขวามือนะคะ ที่ขั้วแอโนดเนี่ยจึงมีสารสีดำๆมาเกาะที่ขั้วไฟฟ้า สารสีดำๆคืออะไร คือเลดโฟร์ออกไซด์นะคะ อ่ะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ขั้วแอโนดค่ะ และปฏิกิริยาที่ขั้วแคโทดนะคะ ซึ่งก็คือเป็นปฏิกิริยา reduction นะคะ ปฏิกิริยา reduction นี้เป็นการรับอิเล็กตรอน สารที่รับอิเล็กตรอนก็จะต้องมีค่า อี ศูนย์ เนี่ยมากกว่า ซึ่งถ้าเทียบกันระหว่างปฏิกิริยาสองปฏิกิริยานี้แล้ว พบว่าปฏิกิริยานี้ค่ะ ข้างบนค่ะ มีค่าศักย์ไฟฟ้ามากกว่านะคะ ก็คือ นะคะ อี ศูนย์ เท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจึงทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็จะคือได้ปฏิกิริยานี้ค่ะ ที่ครูให้ดอกจันไว้ แก๊สที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแก๊สไฮโดรเจน ดังนั้นในการเกิดปฏิกิริยาที่ขั้วแคโทดค่ะ จึงมีแก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้นด้วยตามนี้เลยนะคะ ที่ครูกำลังว่ามีแก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้น ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านแอโนดจะมีสารสีดำของเลดโฟร์ออกไซด์เกิดขึ้นนะคะ อ่ะปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดและแคโทดได้แล้ว ต่อมาปฏิกิริยารวมค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปฏิกิริยารวมนะคะ วิธีการสังเกตก็คือจะได้แก๊สไฮโดรเจนและได้เลดโฟร์ออกไซด์ซึ่งมีสี ดำ นะคะอ่ะจำนะคะ นี่เป็นการประจุไฟครั้งแรกค่ะ ต่อไปหลังจากประจุไฟเสร็จแล้ว เราทำยังไงต่อเอ่ย เราได้แบตเตอรี่ที่มีไฟเต็มแล้ว เราก็เอาไปใช้งาน ซึ่งการเอาไปใช้งานเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าขั้นจ่ายไฟนะคะ เรียกว่าขั้นจ่ายไฟ ในการจ่ายไฟเป็นการเกิดปฏิกิริยาภายในเซลล์ เกิดปฏิกิริยานะคะ ภายในเซลล์ เพื่อให้ได้พลังงานไฟฟ้าออกมา ดังนั้นเซลล์นี้จึงเป็นเซลล์กัลวานิกนะคะ ก็คือเปลี่ยนปฏิกิริยาให้ได้พลังงานไฟฟ้าเรียกเซลล์กัลวานิก แต่ถ้าให้พลังงานไฟฟ้าเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะคะ อ่ะโอเค เหมือนเดิม อาจจะดูเยอะ อาจจะดูยุ่ง อาจจะดูวุ่นวายนิดนึง แต่ว่าค่อยๆดูไปทีละขั้วนะคะ ครูจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากขั้วแคโทดก่อนนะคะ เราจะมาเริ่มจากขั้วแคโทดก่อน ซึ่งตอนนี้ค่ะ เป็นเซลล์กัลวานิกแล้ว จากขั้วแคโทดเนี่ยค่ะ ที่เป็นขั้วแคโทดนะปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้อ่ะย้อนขึ้นไป ย้อนขึ้นไปนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นขั้วแอโนด เป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะคะ ในการประจุไฟครั้งแรก พอจ่ายไฟปั๊บนะคะ ขั้วแอโนดจะกลายเป็นขั้วแคโทด ส่วนขั้วแคโทดจะกลายเป็นขั้วแอโนด มันจะสลับขั้วกันนะคะ สลับขั้วกัน แสดงว่าจากเดิมก่อนที่จะมาเป็นขั้วแคโทด ตอนมันเป็นขั้วแอโนดอะค่ะ ตอนมันเป็นขั้วแอโนด มันจะมีขั้วเป็นเลดโฟร์ออกไซด์ถูกไหมคะ ซึ่งมีสีดำ อันนี้คือเดิมนะคะ อันนี้คือเดิม เดิมนะคะ และฝั่งแอโนดนะคะ และฝั่งแอโนดเดิมของมันนะคะ ก็จะเป็นแคโทด ซึ่งเดิมก็คือเป็นแผ่นตะกั่วปกติเลยนะคะ เป็นแผ่นตะกั่วปกติเลย อันนี้คือเดิมนะคะ แต่ตอนนี้พอมาเป็นขั้นจ่ายไฟอะค่ะ มันก็เปลี่ยนมาเป็นขั้วแอโนดแทนนะคะ อ่ะ ทีนี้ไปต่อนะคะ เรากลับมานะคะ เราจะมาดูที่ขั้วแคโทดกันก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในปฏิกิริยานี้ ที่ขั้วแคโทดเนี่ยค่ะ จะมี อ่ะ แคโทดก็คือเป็นปฏิกิริยา reduction ใช่ไหมคะ การรับอิเล็กตรอนนะคะ ดังนั้นสารที่ทำการรับอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือสารตัวนี้ค่ะ เลดโฟร์ออกไซด์ ตัวนี้นะคะ ทำการรับอิเล็กตรอน รับแล้วได้กลายเป็นเลดซัลเฟต นะคะ ลองเช็คเลขออกซิเดชันดูก็ได้นะคะ เลดตัวข้างหน้านี้มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสี่ แต่เลดข้างหลังมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสอง นะคะ เราจะพบว่าเลขออกซิเดชันของมันเนี่ยลดลงนะคะ เพราะว่ามันทำการรับอิเล็กตรอนมาแล้วนะคะ ซึ่งนะคะสารเลดซัลเฟตตัวนี้ค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นสีขาวนะคะ เนี่ยค่ะครูไฮไลท์สีเหลืองๆไว้นะคะ มันจะมีลักษณะเป็นสีขาวไอ้เจ้าเลดซัลเฟตเนี่ย ดังนั้นแปลว่าเมื่อเกิดปฏิกิริยาไปแล้วนะคะ จะต้องมีสารสีขาวๆเกิดขึ้น อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่รูปนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ที่ขั้วแคโทดก็จะมีสารสีขาวๆเกิดขึ้น ซึ่งสารสีขาวๆนี้ก็คือเป็นเลดซัลเฟตตามปฏิกิริยาเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดกันบ้าง ปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดก็คือ เป็นการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งเป็นการให้อิเล็กตรอน สารที่ทำการให้อิเล็กตรอนก็คือแผ่นตะกั่ว และ ให้แล้วก็ได้เป็นเลดซัลเฟต คล้ายกับ ปฏิกิริยาที่ขั้วแคโทดเลยเห็นไหมคะ ได้ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันเลยก็คือเลดซัลเฟต เลดซัลเฟต เห็นไหมเอ่ยนะคะ ได้ตัวเดียวกันเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาเช็คเลขออกซิเดชันฝั่งขั้วแอโนดกันบ้าง พี บี มีเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์ ส่วน พี บี ในเลดซัลเฟตเนี่ยค่ะ ก็จะมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสอง เราจะพบว่าเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะมันเนี่ยมีการให้อิเล็กตรอนมานะคะ เลขออกซิเดชันก็เพิ่มขึ้น ซึ่งบอกแล้วว่าสารเลดซัลเฟตตัวนี้นะคะ มีลักษณะเป็นสีขาว นะคะ มีลักษณะเป็นสีขาว ดังนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าในเซลล์ที่เกิดขึ้นนี้ ผลิตภัณฑ์ปลายทางของมันจะเหมือนกันก็คือได้เลดซัลเฟตเหมือนกันทั้งสองฝั่ง ก็คือได้สารสีขาวเหมือนกันทั้งสองฝั่งเห็นไหมคะ แต่ว่าเวลาเกิดอะค่ะ มันจะค่อยๆเกิด ค่อยๆขาว ค่อยๆขาว ค่อยๆขาวขึ้น การที่มันค่อยๆเปลี่ยนเป็นเลดซัลเฟตเป็นสีขาวอะค่ะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือขณะนั้นกำลังจ่ายไฟ จ่ายไฟ จ่ายไฟไปเรื่อยๆ พอจ่ายไฟจนกระทั่งทั้งขั้วแคโทดและทั้งขั้วแอโนดเนี่ยนะคะ เป็นสีขาวเท่ากัน พอเป็นสีขาวเท่ากันแล้ว นะคะ เข็มโวลต์มิเตอร์ก็จะเบนกลับมาที่ศูนย์โวลต์ นั่นแปลว่าไม่จ่ายไฟอีกต่อไป แปลว่าจ่ายไฟแล้วและแบตหมดแล้วนะคะ แบตหมดแล้ว การที่แบตหมดก็แปลว่าขั้วไฟฟ้านั้นเปลี่ยนเป็นเลดซัลเฟตแล้วทั้งสองข้างเท่าๆกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะไปดูปฏิกิริยารวมกันนะคะ ปฏิกิริยารวมนะคะ วิธีสังเกตนะคะ ก็คือปลายทางเนี่ยจะได้สอง พี บี เอส โอ สี่ เห็นไหมคะ ซึ่งมีสีขาว แปลว่านะคะ ทั้งสองขั้วได้เลดซัลเฟตทั้งสองขั้วเลย นะคะ โดยที่ขั้วแคโทดจะเปลี่ยนจาก เลดโฟร์ออกไซด์ และที่ขั้วแอโนดจะเปลี่ยนมาจากแผ่นตะกั่ว นะคะเปลี่ยนมาเป็น เลดซัลเฟตทั้งสองขั้วเลยเมื่อคำนวณศักย์ไฟฟ้าออกมาแล้วได้เท่ากับ สองจุดศูนย์ห้า โวลต์นะคะหนึ่งเซลล์ นะคะหนึ่งเซลล์ได้เท่ากับ สองจุดศูนย์ห้า โวลต์ถ้าสองเซลล์ก็จะได้เท่ากับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ โวลต์นะคะอ่ะเรื่อยๆถ้าต่อกันหกเซลล์ก็จะได้ประมาณสิบสองโวลต์ นะคะดังนั้นหม้อแบตเตอรี่ลูกหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะมีให้ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยนะคะประมาณสิบสองโวลต์นะคะ อ่ะทีนี้แบตหมดแล้วนะคะขั้วทั้งสองขั้วเนี่ยกลายเป็นเลดซัลเฟตซึ่งมีสีขาวเท่ากันแล้วสองขั้ว มันก็จะหยุดจ่ายไฟค่ะเพราะว่าไม่มีความต่างศักย์ไฟฟ้าเกิดขึ้นแล้วระหว่างสองขั้วทำยังไงคะแบตหมดแล้วเราก็เอาไปชาร์จนะคะซึ่งการชาร์จครั้งนี้เราจะเรียกว่าการประจุไฟครั้งต่อไปนะคะเรียกว่าการประจุไฟครั้งต่อไป ในการประจุไฟก็แปลว่าเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะใช้พลังงานไฟฟ้าเข้าไปในเซลล์เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาในเซลล์ขึ้น นะคะดังนั้นเซลล์นี้ก็จะกลับไปเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติกอีกครั้งหนึ่งอิเล็กโทรไลติกอีกครั้งหนึ่ง เซลล์อิเล็กโทรไลติกคือเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นปฏิกิริยาเคมีนะคะ อ่ะ พอเราเอาไปชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะคะเดิม ก่อนหน้านี้นะคะฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะเดิมเป็นขั้วแคโทด คือตอนจ่ายไฟอ่ะเป็นขั้วแคโทด นะคะ ซึ่ง มีเลดซัลเฟตเกาะอยู่เป็นสีขาว อ่ะวงเล็บสีขาว และอีกฟากหนึ่งฝั่งแคโทดค่ะ อ่ะอันนี้คือเดิมนะคะเดิม ส่วนฝั่งแคโทดนั้นเดิม ก็จะเป็นขั้วแอโนด ซึ่งมีสารเลดซัลเฟต ซึ่งมีสีขาว เหมือนกัน นะคะอันนี้คือเดิม เดิม คำว่าเดิมคือหมายความว่าในตอนจ่ายไฟอะค่ะเนี่ยค่ะภาพเนี้ยค่ะครูเลื่อนขึ้นมาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันได้เลดซัลเฟตทั้งสองฝั่งใช่ไหมคะ คราวนี้พอเอาไปประจุไฟอีกครั้งนะคะเอาไปประจุไฟอีกครั้ง จากที่เป็นขั้วแคโทดคราวนี้ก็กลับมาเป็นขั้วแอโนด จากขั้วแอโนดก็เปลี่ยนมาเป็นขั้วแคโทด เห็นไหมคะ มันก็จะมีการสลับ ขั้วกันนะคะมีการสลับขั้วกัน อ่ะทีนี้เราจะไปดูที่ขั้วแอโนดกันก่อนนะคะปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดกันก่อน ปฏิกิริยาก็คือ ก่อนหน้านี้มันเป็นเลดซัลเฟตซึ่งมีสีขาวถูกไหมคะ หลังจากนั้นเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันให้อิเล็กตรอน ก็จะกลับไปเป็นเลดโฟร์ออกไซด์ซึ่งเป็นสีดำอีกครั้งหนึ่ง นะคะเป็นสีดำอีกครั้งหนึ่ง อ่ะจะเห็นว่าที่ขั้วไฟฟ้าเห็นไหมคะจะมีสีดำของเลดโฟร์ออกไซด์เปลี่ยนไปเป็นสีดำ นะคะ จากเดิมเนี่ยเป็น เลดซัลเฟตแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำ นะคะ อ่ะครูเขียนค้างไว้เลยก็ได้จากเดิมเป็น พี บี เอส โอ สี่ นะคะแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน เป็นเลดโฟร์ออกไซด์อ่ะอีกฝั่งหนึ่งค่ะฝั่งขั้วแคโทดค่ะฝั่งขั้วแคโทดนะคะก็จะเป็นการ ปฏิกิริยา reduction ค่ะเป็นการรับอิเล็กตรอน ในการรับอิเล็กตรอนสารที่รับอิเล็กตรอนก็คือเลดซัลเฟตเหมือนกันซึ่งเป็นสีขาว แต่พอรับอิเล็กตรอนแล้วเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นกลับไปเป็นตะกั่วนะคะตะกั่วเฉยๆปกติ นะคะกลับไปที่เดิม นะคะดังนั้นที่ขั้วไฟฟ้าค่ะจากที่เป็นเลดซัลเฟตซึ่งมีสีขาว ซึ่งมีสีขาว ตอนนี้เปลี่ยนกลับมาเป็น แท่งตะกั่วเฉยๆนะคะเป็นแผ่นตะกั่วเฉยๆไม่มีอะไรมาเคลือบ เห็นไหมคะ มันก็จะกลับไปเป็นที่เดิม นะคะ ปฏิกิริยารวมสังเกตนะคะมันจะเริ่มต้นที่ สอง พี บี เอส โอ สี่ เห็นไหมคะก็คือมีเจ้าเลดซัลเฟตซึ่งเป็นสีขาวเนี่ย นะคะ สองตัวนะคะแล้วเปลี่ยนกลับไปเป็นตะกั่วตัวหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นเลดฟลูออกไซด์ซึ่งมีสีดำตัวหนึ่ง แบบนี้ นะคะเนี่ยค่ะจะมีสามขั้นตอนอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะคะดูภาพนี้เป็นภาพสรุปกันนะคะ อ่ะแต่ครูขึ้นมาให้สี่ภาพเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวครูจะกำหนดภาพนี้เป็นภาพ A ภาพนี้เป็นภาพ B เป็นภาพ C แล้วก็เป็นภาพ D นะคะมีสี่ภาพ อ่ะ ตอนเริ่มต้นเนี่ยนะคะภาพ A เนี่ยเป็นภาพตอนเริ่มต้น คือยังไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งสิ้นเลยค่ะ นะคะสังเกตว่าแผ่นตะกั่วก็เป็น พี บี ทั้งคู่ อยู่ในสารละลายกรดซัลฟิวริกทั้งคู่ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่เกิดปฏิกิริยาอะไรเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะคะเป็นขั้นเริ่มต้น นะคะ หลังจากนั้นพอเริ่มต้นเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยนะคะเราทำการเอาไปประจุไฟครั้งแรก ประจุครั้งแรก การประจุครั้งแรกนี้ปฏิกิริยาเซลล์นะคะเป็นเซลล์ อิเล็กโทรไลติก อิเล็กโทรไลติก อ่ะ พอประจุไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแป๊บนึงนะคะขอย้ายตรงนี้นิดนึง อ่ะนะคะพอประจุไฟเสร็จแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะคะขั้วแอโนด นะคะจะได้สาร เลดโฟร์ออกไซด์ซึ่งมีสีดำและที่ขั้วแคโทด ก็จะได้ แก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้นอ่ะแต่ที่ขั้วไฟฟ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีแต่แก๊สเกิดขึ้น นะคะอันนี้คือการประจุไฟครั้งแรก พอประจุไฟเสร็จแล้วคราวนี้เราเอาไปใช้งานนะคะก็คือเป็นขั้นตอนของการจ่ายไฟจาก B มา C นะคะขั้นนี้เป็นขั้น จ่ายไฟ ในการจ่ายไฟ นะคะก็คือเกิดปฏิกิริยาแล้วให้พลังงานไฟฟ้าออกมาเพราะฉะนั้นเป็นเซลล์กัลวานิก นะคะเป็นเซลล์กัลวานิก อ่ะทีนี้สังเกตข้อเปลี่ยนแปลงนะคะสังเกตข้อเปลี่ยนแปลงก็คือจากขั้วแอโนดเปลี่ยนเป็นขั้วแคโทด จากขั้วแคโทดกลายเป็นขั้วแอโนด นะคะ และจากที่มีเลดโฟร์ออกไซด์ซึ่งเป็นสีดำ เปลี่ยนมาเป็นเลดซัลเฟตซึ่งมีสีขาว นะคะเลดซัลเฟตซึ่งมีสีขาวอ่ะอันนี้เป็นสีขาว ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะจากตะกั่วเฉยๆก็จะเปลี่ยนเป็นเลดซัลเฟตซึ่งมีสีขาวเหมือนกัน แปลว่าทั้งขั้วแคโทดและทั้งขั้วแอโนดจะมีเลดซัลเฟตซึ่งมีสีขาวค่อยๆเกิดขึ้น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 เรื่อยๆพอสีขาวจากเลดซัลเฟตทั้งสองข้างนี้เกิดขึ้นอย่างเท่ากัน นะคะเกิดขึ้นเท่ากันแปลว่า เป็นการจ่ายไฟจนหมด นะคะแบตหมดไม่มีความต่างศักย์ไฟฟ้าใดๆเกิดขึ้นเนี่ยนะคะถ้าอันนี้เกิดเท่ากัน นะคะถ้ามันเท่ากัน แปลว่า แบตหมด นะคะ อ่าแบตหมดทำยังไงแบตหมดก็เอาไปชาร์จสิคะถูกไหมคะ แบตหมดก็เอาไปชาร์จซึ่งในการชาร์จนั้นเราก็เรียกว่าเป็นการประจุไฟนะคะ เป็นการประจุไฟ แต่ครั้งนี้เป็นการประจุไฟครั้งต่อไป นะคะ เป็นการประจุไฟครั้งต่อไป ซึ่งการประจุไฟนั้นก็คือเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติก เซลล์ อิเล็กโทรไลติก อ่ะเป็นการประจุไฟครั้งต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นจากการประจุไฟครั้งต่อไปก็คือเลดซัลเฟตนะคะอ่ะเอาใหม่ จากการประจุไฟครั้งต่อไปทำอะไรเป็นอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็คือแคโทดก็จะเปลี่ยนเป็นแอโนดเห็นไหมคะ แอโนดก็จะเปลี่ยนเป็นแคโทด จะสลับกันนะคะ ส่วนสารที่ขั้วไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงยังไง จากเลดซัลเฟตซึ่งมีสีขาว ก็จะกลับไปเป็นเลดโฟออกไซด์ซึ่งมีสีดำ เห็นไหมคะ และอีกฝั่งหนึ่งจากเลดซัลเฟตซึ่งเป็นสีขาวเหมือนกัน ก็จะกลับไปเป็นแผ่นตะกั่วเหมือนเดิม เห็นไหมคะ อ่ะพอประจุไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟเต็มแล้ว คราวนี้ทำไง ก็เอาไปใช้งาน แต่ว่าเวลาเอาไปใช้งาน นะคะ เวลาเอาไปใช้งานก็คือ กลับมาที่ภาพนี้เหมือนเดิมนะคะ เอาไปใช้งาน การเอาไปใช้งานก็คือการจ่ายไฟ การจ่ายไฟก็เป็นเซลล์ กัลวานิก กัลวานิก นะคะ อ่ะพอจ่ายไฟจ่ายไฟไปเรื่อยๆขั้วไฟฟ้าก็จะกลายเป็นเลดซัลเฟตสีขาวทั้งสองข้าง เท่ากันอีก พอเท่ากันอีก แบตหมด แบตหมดอีกก็เอาไปประจุไฟครั้งต่อไป เอาไปประจุไฟครั้งต่อไปจากเลดซัลเฟตซึ่งเป็นสีขาวก็เปลี่ยนเป็น สีดำของเลดโฟออกไซด์ที่ขั้วแอโนด และเปลี่ยนเป็น ตะกั่วเฉยๆที่ขั้วแคโทด ชาร์จเสร็จจ่ายไฟ จ่ายไฟเสร็จเป็นเลดซัลเฟตสองข้างเท่ากัน เท่ากันเสร็จแบตหมด แบตหมดเสร็จเอาไปประจุไฟอีกครั้ง พอประจุไฟอีกครั้งก็กลับมาดำอีก วนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ วนกันอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งช้าอ่าใช้แล้วก็ชาร์จ ชาร์จแล้วก็ใช้วนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแบตเสื่อมนะคะ ถ้าแบตเสื่อมก็คือหมดอายุการใช้งานนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่ว